ข่าวดีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม การจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำหรับทุกคนทุกกลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนรับเงินไปแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงโอนเงินเยียวยาในมาตรการมาตรา สี่สิบ อย่างต่อเนื่องค่ะ รับเงิน ห้าพัน บาททั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ส่วนในกรณีได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน วันนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องพร้อมๆกันค่ะ เพื่อรอรับการโอนเงินและทำอย่างไรถึงจะได้รับการโอนเงินหากท่านได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในส่วนของการโอนเงินเยียวยาในมาตรา สี่สิบ สำหรับผู้ประกันตนนะคะ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาททั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้ม ยังคงโอนเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ สิบสาม จังหวัดแรกที่ตัดรายชื่อภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานีนะคะ สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา แล้วก็ฉะเชิงเทรารวมไปถึงชลบุรีและอยุธยาด้วยค่ะ ในส่วนของ สิบหก จังหวัดหลังนะคะ ที่ตัดรายชื่อภายในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีกาญจนบุรี นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ตาก เพชรบุรี เพชรบูรณ์นะคะ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี สมุทรสาคร สุพรรณบุรี แล้วก็อ่างทองค่ะ ทีนี้มีคุณผู้ชมที่อยู่ในกรณีตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ของทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ แต่ว่าท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินจากทางสำนักงานประกันสังคม แต่ท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้ว หรือด้วยกรณีใดๆทั้งนั้นนะคะ ให้คุณผู้ชมปฏิบัติดังนี้แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะคะ หนึ่ง ตอนที่ท่านลงทะเบียนน่ะการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลน่ะถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้รีบแก้ไขหรือว่าแจ้งทางสำนักงานประกันสังคม อันนี้ก็คือต้องตรวจสอบข้อมูลของตัวเองก่อนนะคะ หรือว่าตรวจสอบการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคาร ซึ่งบางทีการผูกพร้อมเพย์หลายคนอาจจะมองว่าตัวเองผูกแล้ว แต่ว่าไปผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์ อันนั้นก็ไม่สามารถที่จะโอนเงินได้นะคะ เพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมเขาจะแจ้งรายชื่อการโอนเงินเฉพาะการยืนยันตัวตนระหว่างเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์ แล้วก็ยืนยันให้ตรงกันกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่เราไปเปิดบัญชีกับธนาคาร แล้วก็ผูกบัญชีด้วยค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันถึงจะโอนให้ได้นะคะ เพราะว่า จะได้ไม่มีปัญหาในการโอน เพราะว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนหนึ่งคนต่อหนึ่งหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รอการโอนอีกครั้งหนึ่งถ้าหากยังไม่ได้นะคะ ทุกๆวันพฤหัสจนกว่าจะได้รับเงิน แล้วก็จะมีการโอนซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็แจ้งข่าวจากทางสำนักงานประกันสังคมวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ สำนักงานประกันสังคมได้ออกมาชี้แจงที่มีการปรับเปลี่ยนกำหนดวันจ่ายเงินหรือว่าวันทบทวนสิทธิเยียวยาผู้ประกันตน เนื่องว่ามีการเนื่องจากนะคะมีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานเกือบทุกวันเพื่อให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด ในส่วนของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมก็คือวันนี้โอนเงินรอบแรกในมาตรา สี่สิบ ทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดตามที่ได้เรียนให้ทราบเมื่อกี้เลยค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือพรุ่งนี้โอนเงินในส่วนของมาตรา สามสิบเก้า สิบหก จังหวัดหลังนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้ก็จะมีการโอนซ้ำๆอีกครั้งนะคะ คุณผู้ชมในทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ในส่วนของการทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็สามารถทบทวนสิทธิ์ได้เลยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเรื่องของการเตรียมเอกสารเงื่อนไขในการขออุทธรณ์ในการทบทวนสิทธิ์ค่ะ ก็คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ได้สิทธิ์ก็ทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ กันยายน ก็เลยนำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ